ก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆไรเดอร์ทุกคนทั่วประเทศนะครับผมพบกับผมมีโคล่านะครับไรเดอร์ภูเก็ตนะครับกับช่องซิ่งแรงแกงกระจายนะครับผม วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันหยุดผมนะครับแต่ว่าก็ต้องออกมาวิ่งงานนะครับเนื่องจากว่าทำ incentive นะครับขาดตกไปนะครับผมจึงต้องออกมาซ่อมนะครับเพื่อวิ่งให้ครบสี่สิบงานนะครับตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะครับผมสำหรับ incentive นะครับวันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับผมก็ออกมาวิ่งแค่ชั่วโมง incentive นะครับวันนี้ผมก็ได้นัดกับเพื่อนๆนะครับที่จะมาลอง test โทรศัพท์กันดูนะครับผมผมก็ได้เปลี่ยนมือถือใหม่นะครับผมก็คือใช้เครื่องนี้นะครับผมเป็น poco f สาม นะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้โละ เอส ยี่สิบ เอฟ อี ไปแล้วนะครับผมสำหรับความรู้สึกก็คืออ่าระหว่าง เอส ยี่สิบ เอฟ อี กับ poco f สาม นะครับสำหรับความรู้สึกของผมก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ ก็สูสีกันครับผมแต่ความรู้สึกว่า poco f สาม ก็จะ รู้สึกจะเหนือกว่านิดๆนะครับผมก็พอใช้งานได้นะครับ วันนี้ก็นัดรวมตัวกันนะครับผมก็มีพี่ๆนะครับบางส่วนนะครับก็เริ่มจะทยอยมานะครับผมเพื่อที่จะมาลองวัดโทรศัพท์กันให้เพื่อนๆนะครับใน ช่องนะครับซิ่งแรงแกงกระจายและ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูนะครับผม โอเคนะครับผมในช่วงจังหวะที่รอทุกคนอยู่นะครับผมก็จะไปขอร่วมพูดคุยกับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับซึ่งจะมาลอง test โทรศัพท์ให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้นะครับผม โอเคครับผมค่อยเจอกันนะครับผมว่าเครื่องไหนจะแรงกว่าดีกว่าเร็วกว่าไปดูกันครับ วันนี้เราก็จะมาวัดกันนะครับสำหรับ โทรศัพท์สี่รุ่นนะครับห้างานนะครับผมเป็น Black Shark สี่ นะครับ poco f สาม นะครับ Mi สิบ Turbo
Black Shark สี่วิ่งแล้วครับ
นะครับผมแล้วก็ Mi สิบเอ็ด นะครับ
เข้าโปโกะนะ
Mi สิบเอ็ดตั้งค่ามาเต็มสูบหรือยังครับ
ไม่เป็นไรครับ มาไงก็อย่างนั้นแหละครับ
โอ้ยเพราะว่า มามาฐานอยู่แล้วใช่ไหม ไหนงานโอ้โห
เอ้ามีมา
โอ้ยมีมาแรงแต่ว่าไม่สามารถรับงานได้
ตังค์หมดครับ
<laughs> มีเขาแรงจริงๆครับมีสิบเอ็ดแรงจริงๆ นี่นะครับคือความแตกต่างระหว่าง ซี พี ยู นะครับ จริงๆแล้วนะครับ ซี พี ยู นะครับทั้งสี่ตัวนี้ก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผม แต่ก็แตกต่างครับ <laughs> ไม่ได้แตกต่างกันมากแต่ก็แตกต่างครับ
แตกต่างเลยของของมีสิบมันแปดหกห้า
เอ่อมีสิบแปดหกห้า Black F สามกับ Black shark สี่แปดเจ็ดศูนย์
มีสิบเอ็ดแปดแปดแปด
นะครับ มีสิบเอ็ดแปดแปดแปดนะครับ ต้องถือว่าเป็นโหดจัดประหลัดขิกเลยนะผม อ๋ออีกสามงาน อีกสามงานค่อยไปติดตามดูในคลิปนะครับ ว่าเครื่องไหนมาก่อน แต่น่าจะแพ้มีสิบเอ็ดหมดอะมีมีสิบเอ็ด จับกินเลยอะ
พี่ก็อยากรู้ว่า เอฟ พี กับของแปะ
อืม
เออ
เออก็อยากรู้นะ
โอ้ เอฟ สาม นี่ค้างเลยนะงาน
เออมันช่วยมันหน่วงให้หรือมันดีนะแต่ว่า
มันดวงให้แต่เพื่อนเอาไปกินหมดแล้ว
เออ
<laughs> หน่วงไว้หน่วงไว้นี่คือไม่ได้ช่วยอะไรพวกเพื่อนเอาไปกินแล้ว
โดนเป็นข้อเสียนะเพราะว่างานใหม่มาเราจะมาช้ากว่าเขาอีกกลายเป็นช้าสองงาน
เออ เออมาช้ากับเขาอีกซวยไปอีก ค้างอยู่นี่
ตอนนี้เน็ตเท่าไหร่ละขึ้นยัง
กลาง
ได้แล้วครับผมเจอพี่ใหญ่พาไปหักคอ หักคอกินกบๆเลยอะ
ตกลงไม่ย้ายไปไปทู
ทูให้เท่ากันให้เท่ากันกับทูเลย
อืม เห็นบอกพี่ว่าย้ายไปทูพี่ก็บอกหนุ่มมาย้ายไปทูหนุ่มบอกไม่ย้าย
ผมว่าจะย้ายแหละถ้าถ้าถ้าช้าไม่ได้โทรมาหาผมในวันนั้นอ่ะผมจะย้ายจริงอ่ะ
เขาง้อเราอ่ะ เขาง้อเราอ่ะ
เออ ป๋าโทรมาบอกผมอ่ะใจเย็นๆหมีใจเย็นๆมาโทรบอกผมเดี๋ยวก็โทรมาใจเย็นๆผมผมของขึ้นแล้วผมอ่ะ <laughs> ผมจะไปอย่างเดียว ใจเย็นๆน้องรอก่อนรอก่อนเอารอก็รอพี่รอก็รอโทรมาหาผมตอนสองทุ่ม โทรมาหาผมผมก็โอ้ยพูดดีมากเลยนะ แล้วก็ จัดเต็มให้ผมเลย โอเคผม ได้แบบ ตามความต้องการนะ ต้องขอบคุณพี่ใหญ่เขาเพราะว่าเขา เด็ดจริงๆนี่ไอเรื่องหัก หักคอกินนี่ <laughs> วันหลังวันหลังวันหลังใครใครอยากได้อะไรนี่พาพี่ใหญ่ไปนะ หักคอกินเลย
ส่วนมากก็ต้องทำทำแบบนี้แหละต้องไปหักคอย้ายค่ายแหละ
<laughs> ร้านร้านถึงต้องยกมือไหว้อ่ะ
พี่เนี่ยพี่ก็รอไม่มีสิบสองพี่จะไปหักคอเอสเหมือนกัน อันนี้ก็หักคอมา
กุมภา กุมภากุมภา
อ่า อันนี้เท่าไหร่อ่ะหมื่นหมื่นพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ผมว่าพี่ พีดีกว่า พีธันวาพี่ต้องเตรียมเงินให้พร้อม
พีมันก็ไม่ได้ราคารถ
ไม่ได้ราคารถแต่พี่ได้ของแถมไง
หักหัก ของแถมไม่ได้ใช้อะไร เอา ราคารถดีกว่า
smart home smart home เขาเรียกเป็น smart home เลยสองหมื่นกว่าเนี่ย
เพราะถ้าหักคอได้ลดห้าหกพันเนาะ
โอ้โหมีแต่
พี่ขาย smart home พี่ได้เยอะกว่านั้นอีกเป็นหมื่นโอ้
มีแต่คนโหดๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยช่วยผมนะผมลดแค่สองร้อยบาทผมก็ดีใจแล้ว
ถ้าถ้าหักคอมันอีกเน็ตก็จะเพิ่มขึ้นอีกทุกครั้งที่พี่หักคอหักคอเรียวมีตอนแรกก็ได้เน็ตขึ้นมาเป็นสามสิบมาหักคอตอนมี่สิบได้ขึ้นมาเป็นห้าสิบ ค่าโทรก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ตอนนี้เป็น max speed แล้วใช่ไหมพี่
อืม ว่าเที่ยวเที่ยว
ไอ้แม็กชาร์จแม็กชาร์จใช้เน็ตความเร็วเท่าไหร่ครับ
ว่า
สิบเมกไม่น่า speed
สิบเมกสิบเมก unlimited นะนะ
ว่าจะ เที่ยวหน้าจะหักคอจะขอ ห้าจี
ห้าจี เลยเหรอ
เครือข่ายนะครับ
อืม
เน็ตเน็ตโอเคเน็ตดี
แรงอยู่นะพี่ไม่ต่างกันเลยนี่ตั้งกับมันตั้ง
พี่ พี่เป็นเซเน็ตพี่เป็นเซเน็ตยี่สิบสามปีไงมันมันเรียกร้องได้ไง
แบ็กชาร์จนี่ก็ โหด
บางครั้งมัน
โหดเอาเรื่องนึง
เน็ตชอบหลุดแต่ว่ามันอยู่ที่เครื่องเน็ตมันไม่มีปัญหาแต่เครื่องมันชอบ แบบ แบบ ลม ลมมันลมโกลบอลด้วยแหละ
มีสิบเอ็ดแรงจริงๆ
เมื่อตัวนี้จะเป็นสเปค
อุ้ยมีสิบมีสิบรูทนี่ก็แรงนะใช้ได้นะเนี่ย
แต่ว่าช่างทำมาดีมากเลยพี่ช่างทำมาแบบไม่ได้อันนี้เลย ช่างทำมาดีมาก ขออีกงานหนึ่งนะครับผม อีกงานเดียวนะครับ
ไม่แต่มันข้อเสียมีอย่างเดียวที่แชท ที่แชท
ที่จะอ่า
โอ้บอกว่าจะวิ่งแป๊บเดียว วิ่งแปดงานเลยเหรอ
ฮะ
วิ่งแปดงานเลยเหรอ
ก็ตอนเช้า มางานหนึ่งแล้วกลับเข้าบ้านไงกลับเข้าบ้านแล้วออกมาตอนอินอินได้เจ็ดอะ
พี่โบอีกแล้วโกหกเราอีกแล้
ตอนไลน์อินได้เจ็ด
มึงทำเป็นนิสัยหมีอีกแล้วบอกกลับบ้านออกมาวิ่ง
ว <laughs> อย่าว่าอย่างนั้น
ไม่ใช่ตอนเช้าออกมาแล้วท้องเสียกลับเข้าบ้านเลย
ทำเป็นหมีอีกแล้วกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วไม่ยังวิ่งสวนกูอยู่เลย
เออ อยู่สามกองไปรับแกนโฮนู่นน่ะ
เมื่อวานเมื่อวานบอกกลับแล้วมาเป็นพันสอง
กลับบ้านเลย เอ
เออ
อ
เมื่อวานบอกกลับแล้ว
ก็วิ่งก็อยู่ในไม่ใช่รอบแข่งไงก็รอบแข่งก็ได้พันเดียวไงอันนั้นวิ่งนอกเหนือไง
เอาไอ้วันนั้นก็กลับแล้วอ่ะที่จับกูกูพันสี่เออ
อืม
<laughs>
เห็นเห็นคาตาเลยแหม
หลอกให้เรากลับบ้านได้หมดทุกแข่งอ่ะ
เออ
เออ
ก็ก็อยู่ในรอบ
เพราะกลางคืนแรงงานมี
ผมตะโกนนี่เลยเฮ้ย <laughs> มองเลย
ก็ก็อยู่ในรอบรอบวิ่งเราตัดสินกันพันหนึ่งก่อนใช่ไหม
เพราะเพราะเพราะกลางกลางคืน
ถ้าใครถึงพันก่อนคือคนนั้นชนะอันนี้ก็ถึงพันแล้วผมแพ้ผมแพ้เวลาอีกตั้งสิบสี่สิบนาทีอ่ะ
เพราะว่ากลางกลางคืน
พี่หนุ่มถึงพันก่อนผมเลย
โอ้ยเขาเอาพันกว่าเราแค่พันเดียว
พี่อาจจะช้ากว่าเพื่อนเพราะว่าพี่ออกทีหลังอ่ะกว่าจะเสร็จธุระที่บ้าน
ไหนจะบ้านหลักไหนจะบ้านรอง
อืม
เออ
เมื่อเช้าเสียเวลาอีกแม่ง
คนบ้านเยอะไงเงี้ย
โอ้
บอกคนคน
ขออีกงานเดียวนี่ไม่มาเลย
บอกคนจะมาดูบ้านเช่า พอมาถึงแม่งห้าพันบ้านกูห้าพันต่อหรือสามพันห้าบอกบ้านเช่าแล้วเว้ยไม่ใช่ห้องเช่า
<laughs> ไอ้
ต้องรูดสักทีไหม
ไอ้บ้านที่อยู่ติดกันกับผมอ่ะมีคนมาเช่าแล้ว อ่ะขอดูอีกงานก็แล้วกันเมื่อกี้รูดไม่หมด เฮ้ยมาก่อนเพื่อนเลย
นะกิ๊กเข้ามา
<laughs> เฮ้ย
เออ
โอ้ยเอาใหม่อันนี้ต้องไปตัดออก
อ่ากิ๊กเข้ามาเหรอ
อะไรนักหนาเนี่ย เออ โหดจัด
โอ้เลย
ทูเลยแสดงว่าจะบอกว่ารอหน่อยนะ
ผ่านได้ผ่านได้
แสดงว่าจะบอกให้เรารอผมว่า
นั่นน่ะบอกว่าเป็นกิ๊กเราเขาจะโทรหาคนนั้นก่อนแล้วเคลียร์ เฮ้
<laughs>
ย มันก็ใช้เรามันแค่สะพาน
ฮัลโหลเจ๊ ทำไม
เนี่ยเทสกันมาสิบนาทีแล้ว
กำลังรอรับอยู่
เสียดายนะอยากเอา เอฟอี
ใช่
วางด้วย ถ้าได้ถ้าเอายี่สิบเอฟอี
ก็ก็ก็บอกว่าเอา
ยี่สิบเอฟอี
ก็ก็บอกว่าเอานี่ถ่ายค่อยใส่
ไม่ไม่มี ไอ ดี
ฮะ
ไม่มี ไอ ดี
อ๋อ
คุณลูกก็ถ่ายกันเรื่อยๆเนี่ย ยังไงก็ทางผ่านทางผ่านเจ๊อยู่แล้ว
พอแล้วนะ
อืมพอละ
พอ